สิทธิ์ที่ยังรู้ตัวว่าแจ๋วชูมือขึ้นมาหน่อย โอ้ นี่ที่ไม่ชูนี่น่าจะประมาณ หกสิบห้า กันแล้วเลยนะอยู่เฉยๆนะเออนะครับวันนี้น้องปอกับน้องกรีนนะครับมาร่วมงานของ True Move H สาม จี Plus วันนี้เป็นไงบ้างครับความรู้สึกของน้องกรีนครับ
ค่ะ ของกี้นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่มา
ครับ
แล้วเป็นครั้งแรกที่มาที่จังหวัดตรังอ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้พูดได้หรือเปล่า ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากวันนี้คนเยอะมาก แล้วก็อบอุ่นมากค่ะ ทุกคนก็ให้ให้การต้อนรับอย่างดีนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ครับ
สนุกมาก
น่ารักมากน้องปอเหรอครับเป็นไงบ้างครับวันนี้มาเจอเหล่าบรรดาแฟนๆของน้องปอรวมไปถึงแฟนๆของ True Move H สาม จี Plus ครับ
ครับก็น่ารักมากทุกคนน่ารักไหมครับ ขอบคุณมากเลยครับก็วันนี้ขอบคุณที่ให้การต้อนรับพวกเรามาอย่างดีนะแล้วก็สนุกกับพวกเราครับก็อยากจะให้ทุกคนสนุกไปเรื่อยๆตลอดเลยนะครับก็อย่าลืม
ครับ
True Move H สาม จี Plus ด้วยครับ
เน่และที่สำคัญวันนี้ครับเดี๋ยวพี่โด่งขอบอกเลยเราจะให้สองคนนี้ อ่ามามามาสี่คนนี้นะครับเร็วแรงที่สุดในจังหวัดตรังแล้วอ่ายืนใกล้ใกล้ชิดกับพี่ปอแล้วก็น้องกรีนได้เลยนะ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์กันก่อนเลยนะครับสี่คนนี้ขอชื่อเล่นอ่าน้องกรีนมายืนตรงนี้หน่อยครับอ่าถือไมค์นะครับบอกชื่อเล่นสั้นๆทีละคนอ่ะหนึ่งสองสามคนแรก
ชื่อลิฟครับ
ลิฟ
ลิฟ ออยออยใช่ไหม
เอาไม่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 ใช่ไม่ใช่ดูโอแล้วมั้งเนี่ย ลิฟลิฟแล้วอะไรต่อจ๊ะ
ลิงค่ะ
โอ้ลิฟแล้วลิงคนต่อไปต้องลิงแล้วแหละ ต้องเป็นลิงแล้วแหละ
ไม่ใช่ลิงนะครับแต่ว่าเป็นเด็กตรังแรงถึงใจครับ
เด็กทำแรงถึงใจ
เอาเอารางวัลไปเลยไหม
คนสุดท้ายชื่อปู
ชื่อชื่อปูใช่ไหมครับ
ปูปูผมเมื่อกี้เร็วมากเลยนะดีมากๆเลยที่ฟันไม่ไปเฉาะกับขอบเวที เมื่อกี้นี่ปีนรั้วขึ้นมาเลยนะ พี่โด่งแอบเห็นแบบปีนรั้วมาเร็วและแรงมาก
เขาเขากระโดด
อ่ะปั๊บคนแรกมานี่เลยฝั่งนี้มา ลิฟลิฟลิฟถือไม้ไว้ ลิฟกับบอยถือไม้ไว้เอาให้โดนใจอยากจะบอกรักใครปอกับกรีน อย่าเฮ้ยอยากบอกรักใคร ฮะอย่าบอกรักใครครับคิดไว้หรือยัง อย่าบอกรักใครครับ เฮ้ยนี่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 เป็นหรือเปล่าเนี่ย เป็นนักเรียนอยู่หรือเปล่า อ๋อ อ่ะพร้อมไหมครับสามคำพร้อมท่าด้วยนะ รักกินจัง กินตับไหม เอออะไรก็ได้ถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่โด่งทวนให้หลังจากพี่โด่งพูดจบบอกสามคำที่อยากจะบอกรักปอกรีนมาได้เลยนะครับใช้ True Move สาม จี Plus โทรหาปอและกรีนแล้วอยากบอกรักว่า
รักจริงๆ
ย โอ
สนุก้
ยเดี๋ยวครับ
ครับเป็นคำง่ายๆแต่ท่ามาใหญ่มาก
ท่ามาอย่างใหญ่เลย
รัก รักรักจริงๆนี้
เออท่ามาอย่างใหญ่เลยปอครับ
ครับผม
คืนนี้พาน้องเขาไปกินตับด้วยนะ
เดี๋ยวไปกินไปกินตับกันชายทะเลนะครับวันนี้
อ่ะคนที่สองพร้อมไหมคะ อ่ะเดี๋ยวพี่หนุ่มทวนให้นะถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวปอกับกรีนต้องจำไปด้วยนะเพราะเดี๋ยวจะให้ปอกับกรีนเป็นคนตัดสินว่าใครที่บอกรักได้โดนใจที่สุดคนที่สองครับใช้ Truemove-H สาม จี พัทโทรหาปอกับกรีนแล้วอยากบอกว่า
รักจังหู
เอ้ย รักจังหู
โอ้ ภาษาท้องถิ่นมันโดนใจเหมือนกันนะปอนะ
ผมผมฟังไม่รู้เรื่อง
โอ้ ไม่ได้พูดได้เลยเนี่ย
ผมเพิ่งฝึกเมื่อกี้
เออ
ไม่ไม่รู้แรงแรงชาติ
อ่ะ รักจังฮู้นะครับด้านล่างช่วยตัดสินกันด้วยนะว่าใครน่าจะได้ชนะไปนะครับคนที่สามแล้วแหละใส่เสื้อตรังมาด้วย
อ่า ครับผม ครับ
เมื่อกี้พูดสโลแกนคนตรังด้วย
ครับ
อยากจะดูสามคำเด็ดๆจากเขาคนนี้เหลือเกิน
ครับผม
ถ้าเกิดพร้อมแล้วครับ True S สาม จี พัทนะครับโทรหาปอกับกรีนแล้วอยากบอกรักว่า
รักรุนแร
โอ้
ง
โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ครับถ้าก็
ผม ผมผมว่าตอนนี้คำอะไรไม่สำคัญอยู่ที่ท่าและน้ำเสียงครับผม
เออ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  นะครับถ้าแต่ละคนของชาวจังหวัดตรังตั้งแต่พี่โด่งไปมานะครับจังหวัดนี้แรงที่สุดแล้วแหละ
อ่า
เออตั้งแต่คนแรกตั้งแต่เปิดมาแล้วอ่ะแรงมากๆคนสุดท้ายต้องแรงกว่าสามคนนี้นะ
อ่า ครับ
เอออาการหนักเลยนะครับ
ผมบอกให้ถ้าจะชนะลงไปนอนกิ้งแล้วก็พูดเลย
อ่ะคนสุดท้ายรอดูครับเขาจะบอกรักว่ายังไงนะครับกับ
เนี่ย
True Move H สาม จี พัทบอกรักปอกับกินว่า
เอ๊ะ
รักนะจ๊ะ
เดี๋ยวนะ
โอ้เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงเวทีแล้วเราว่ากันอีกที
ครับ น้องปอครับ
เขาไม่อยากให้พูดจริง
ท่าเขาแรงไม่พอท่าเขาแบบถึงเนื้อถึงตัวเลย
ครับผมผมชอบ
แสดงว่าคนที่เนี่ยคนที่เนี่ยน่ารักไม่มากแต่ท่ายากเขาเยอะนะ เฮ้ย เขาพี่หลงว่าเราคงต้องไปแอบกินตับกันไกลๆแล้วแหละ อ่ะโอเคโอ้น่ารักมากๆครับชาวจังหวัดตรังกล้าแสดงออกสนุกสนานมากสี่คนนี้ ลองคิดดูแล้วกันว่าปอกับกรีนเนี่ยจะให้ใครครับที่โดนใจเร็วแรง True Move สาม จี Plus ที่สุดครับปรึกษากันเลยเอออ่ะน้องกรีนไปปรึกษาน้องปอก่อน
พี่กรีนผมว่านะคนเนี้ยแบบ
นี่ เขาปรึกษากันก่อน
คนแรก ดังไปนะ ลืมเอาไมค์ลง
เขาปรึกษากันอยู่ปรึกษากันอยู่เอาละครับคนที่ได้รางวัลนะครับพร้อมลายเซ็นของพี่ๆเขาถุงทะเลนี้มีของรางวัลอยู่ในถุงด้วยฉะนั้นครับสามคนคิวหน้าที่อยากใกล้พี่ธันวาเตรียมตัวกันให้พร้อมเตรียมตัวกันให้พร้อมนะเดี๋ยวเตรียมตัวให้พร้อมต้องเร็วแรงมากๆเอาละครับตัดสินกันได้ยังครับกับรางวัลแรกของเราในวันนี้ True Move สาม จี พัทสี่คนนี้ ใครเป็นผู้เฮ้ย เฮ้ยปรึกษากันนานไปแล้วเขาไม่ได้เอาแชมป์ไม่ได้ต้องไปตัดสินแชมป์ระดับประเทศ
คน
คิดคิดว่าเราจะชนะไหม
ไม่เอาหรอก
โอ้ยไม่เอาหรอก คิดว่าเราจะชนะไหมครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันเราจังหู้แน่แล้วเราคิดว่าเราชนะไหมถ้าเรา
ชนะไม่ชนะไม่รู้ติดแรงไว้ก่อนครับ
โอ้ยชนะไม่ชนะไม่รู้แต่แรงไว้ก่อนเราล่ะถึงเนื้อถึงตัวเขามากเลยนะ
ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ว้าวเอาละครับตัดสินได้แล้วขอเชิญประกาศผลตรงนี้น้องปอกับน้องกรีนถูกปรึกษากันนานมากนะครับและตอนนี้ครับเขาได้ลงมติกันแล้วลงคะแนนเสียงโหวตกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม ครับผมเรา
และคนที่ต้องเดินออกจากบ้านไปก่อน
ครับผม
เป็นประกวด
เราจะให้
เป็นประกวดกันเลยทีเดียว
คือตอนนี้เราลังเลอยู่สองคนเดี๋ยวเราจะให้ผู้ที่ถูกเรียกชื่อก้าวมาเหยียบด้านหน้า
เอาละครับผู้ที่ถูกเรียกชื่อเดี๋ยวเราจะให้น้องน้องปอเป็นคนประกาศผลเลย
ครับผม
คนแรกครับ
อันนี้เป็น วี หนึ่ง สอง สาม สี่นะ
อ่าโอเค วี หนึ่ง สอง สาม สี่ตามนี้นะครับและ V ครับผู้ที่ได้เข้ารอบต่อไปก็คือ
วี สอง และ วี สาม ครับผม
อ้าวเอาละครับเอาละครับเอาละครับยืนไว้ก่อนยืนไว้ก่อนยืนไว้ก่อน ยืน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 โอ้โห เป็นบ้านทัวร์กันไม่เป็นเชียร์เลยฉะนั้นครับคนที่ต้องลากกระเป๋ากลับบ้านไปก่อนนะครับไปเลยเอานี่ไปเลยมีสมุดของพี่ณเดชน์แจกให้นะครับเอากลับไปจดได้
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ลิฟกับพี่ปูครับผม
ขอบคุณด้วยนะครับยิ่งศักดิ์มั่นใจว่าชนะร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวครับเอาไมค์มานี่ครับให้น้องกรีนถือไว้ด้วยและสองคนนี้ครับเป็นแฟนจังหวัดตรังคิดว่าอยากเอาถุงทะเลให้กับใครดีเนี่ยสองคนนี้เอ
อ่า
อน้องปอตัดสินไว้หรือยัง
ตัดสินแล้วครับตัดสินแล้ว
ตัดสินไปแล้วด้วย
ครับผมคนที่ผมจะเรียกชื่อต่อไปนี้ครับผม
ครับ
ขอเชิญก้าวมายืนด้านหน้าครับ
คนที่ยืนด้านหน้านี่คือผู้ชนะแล้วใช่ไหม
ยังไม่บอกยังไม่บอก
โอ้ไอ้นี่เก็บกดมาจากการประกวดหรือเปล่าครับ
ผมอยากพูดแบบนี้บ้างมันกดดันดีครับ
ยืนจับมือกันเหมือนเหมือน
เออ
อ่าจับมือกันครับ
ในบ้านเลยนะ
เอาละครับ
ตึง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 
ตึง
ตึงตึงตึงโอเคจับมือกันเดี๋ยวเขาจะด่าเอานานไปละ
และผู้ที่ชนะเกมแรกในวันนี้ก็คือ
วี
ตึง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 
สองครับผม
อ้าว วีสองนะครับ วีสองวันนี้ครับชนะเลิศไปเลยนะครับรับถุงทะเลจากน้องปอกับน้องกรีนไปเลยอายืนถือกันแล้วถ่ายรูปคู่กันหน่อยของเราแพ้ไม่เป็นไรเราถือนี่เลยพี่ณเดชน์แรงถึงใจถือ
เหตุ เหตุผลของเราคือ วี สองใช้ภาษาบ้านในการพูดด้วยเออ
อ๋อ อ่ะน้องปอยืนใกล้ๆหน่อยโอเค อ่าหนึ่งรูปนี่จะถ่ายนี่ถ่ายเองเลยเหรอคะ ไม่เป็นไรทีมงานเรามีกล้องใหญ่เนี่ยเห็นกันทุกคนอ่ะหนึ่งสองสามชูสามนิ้วขึ้นมา สามจีมันรัดแบบนี้ หนึ่งสอง ชูเป็นสามจี ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เอาละครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับน้องๆสองคนที่เราแรงได้ใจพี่โด่งมากเลยนะ
เดี๋ยวก่อนไปผมผมอยากได้อีกรูปหนึ่งครับผม
อ๋ออ๋อแต่ปออยากถ่ายกับชาวจังหวัดตรัง
ถ่ายกับทุกคนนะครับผมก็ช่วยทำเหมือนผมดังมากยกมือมาสูงๆเลยครับ
โอ้โห ครับครับพี่โด่งถ่ายให้มาพี่โด่งถ่ายให้อ่ะน้องกรีนนั่งด้วยขอถ่ายรูปนะครับกับแฟนๆชาวจังหวัดตรังสักหนึ่งรูปนะครับโอเคนะครับด้านหลังไฟสาดไปชูเป็นสายที่วัดขึ้นมาถ่ายกับปอกรีนได้เลยครับเดี๋ยวพี่โด่งถ่ายให้นะครับ
ยกกันนะจะได้เห็นยกสูงๆเลย
หนึ่งสองหนึ่งสองฝากถือเลยครับพี่ครับ
ชูมือมาเลยชูมือมาเลยนะคะชูมือมา หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ขอบคุณครับ
เอาปอกันเลย
เยอะมากครับผมมีเพลงครับผมกรดไหลย้อนที่ร้องไปนะครับก็ฝากด้วยครับผมฝากไว้ในกระดองใจของชาวใต้ทุกคนด้วยครับ
ครับ กระรองใจโอ้โห
วันนี้ถ้าทำอะไรล่วงเกินหรือว่ายังไงก็เพื่อความสนุกนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนมากครับผมขอบคุณครับ
ครับ อ่านะครับน่ารักจริงๆหนุ่มน้อยคนนี้
น่ารักมาก
น้องกรีนนะครับผลงานเยอะแยะมากมายละครก็เพิ่งจบไปมีงานอะไรให้กับแฟนๆได้ติดตามอีกครับ
ค่ะ ค่ะ ที่จบไปก็คือเรื่องขุนเด่นนะคะบัวทองจำได้ไหม
จำได้ไหม
จำได้ไหมบัวทองอ่าบัวทองนะคะตอนนี้ก็บัวทองก็มีละครเรื่องใหม่แล้วนะคะเรื่องหยกเลือดมังกรนะคะทางช่องเจ็ดนะคะคุณหนูดุจแพรรู้จักไหม
เออ ครับ นี่โอ้แฟนละครแฟนละคร
ดูอยู่อย่าลืมดูนะคะทุกวันพุธพฤหัสทางช่องเจ็ดค่ะข่าวภาคค่ำเนาะแล้วก็ช่วยติดตามผลงานที่เหลือด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อ่า เอาละครับขอบคุณทั้งสองท่านด้วยขอบคุณน้องปอน้องกรีนด้วยครับ สุดยอดจริงนะครับสนุกสนานแบบนี้นะ